สวัสดีครับ ช่องสกุลสิงห์นะครับ วันนี้เราจะพา FC นะครับ มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ Khaoyai นะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นลานจอดรถของอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ ซึ่งตอนที่ผมมานะครับ มันยังเช้าอยู่นะครับ เลยไม่ค่อยมีรถมาจอดนะครับ น้ำใสสะอาดนะครับ บนอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ ในน้ำมีปลานะครับ แต่ไม่ใช่ในนามีข้าวนะครับ บนอุทยานแห่งชาติ Khaoyai ก็จะในน้ำมีปลา ในป่ามีช้างประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่พายไม่มาปรากฏตัวนะครับ ก็ขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ นี่เป็นจุดนะครับที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายภาพนะครับ มากับครอบครัวนะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีมากนะครับ บริเวณนี้นะครับส่วนมากนะครับ คู่บ่าวสาวนะครับ จะมาทำการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะโรแมนติกนะครับ ผมก็ขอนะครับเก็บภาพมาฝากนะครับ FC นะครับ หวังว่า FC จะประทับใจนะครับ แล้วก็ได้เชิญชวนนะครับ ลูกๆหลานๆหรือว่าญาติพี่น้องมาเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติ Khaoyai นะครับสำหรับช่องสกุลสิงห์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องของเราขอบคุณครับ